สบายดีปลาโล่ง้างปุ๊บสบายดีเอาคืนเมฆภูเขามาดินบ้านพี่น้องเอ้ยจังไรมันเห็นเจ้าจักเถื่อแต่สกิงสองเถื่อนนี่สอเถื่อนี่เละมันยังอยู่ได้เด้อก็สักิงเดี๋ยวก็ถามว่าโดดเดี๋ยวก็ถามว่าเม่น้องภูเขาก็มาบ่เห็นดนนะแค่หาแต่ไปกงเตะมักเห็นเธอเดียวแม่นน้อยโดด เอาอยากหายน้ำได้เนี่ยพี่น้องแต่ว่าเราหายมืดอันนี้ร้อนพี่น้องมืดฝามืดฝนฝนสิโตเป็นจังไงถูกใส่ไปอยู่ฝนน้องพวกเขาเป็นบบาเดี๋พี่น้องเอ้ยอันนนั้ผักขึ้นผักแกงไม่ใส่อยู่แต่ว่าหนางหัวยังไม่มีหนังหัว้ยืะก็เท่านั่น หา,ากม้านเดอยวเนาะเอ่อก็ไต่าสื่อเขาเกินเนาะมีลูกชายคนเดียวกันเ่ระเอนไหมเ็ดถั่วเพื่อนกระเงินภู้เขาพี่น้นองเลยสช่เก่าหลเออเงินภูเขา,าอ่ออันนี้กระต่ายคขยยูโอนอันนั้นภูเขากับต่ชันชาไทยเนาะพี่น้อเกิดยู่อนเกิดจยดไทยๆๆี่แม่กับองราห้ยา ปีใหม่สงการบานหน้าคนใดตบมือแปะแปะปีใหม่สากคละีม่ชาคนมัสิมาเนี่ยเออภูเขาเป็นบ้านพี่เนอะมองสูงทําหมักอันพุ่เนถ้าหมังอันมันต่ว่ามันสุดเห็นพ่นธทรมาหาแม่พ่นเมื่อนาพี่เอายเออ ไปทำงานกรุงแทพไปอยู่กรุงแทพบอกเ่งเราไปทำงานกรุงเมื่ออยู่บ้านเพิ่นเพิ่นเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยของพ่อเพิ่นเป็นคนไทยพ่อเพิ่นเส้นดับเอาได้เป็นคนไทยแล้วพี่น้องอืมสี่ห้บ้าจังไรส์ฮะพี มีนั้นเอฟซีว่าโอ้ยคนไทยมม่ต่อยคนนาวมม่ต่อยแต่ฉันชาวไทยคนก็อยากไล่แต่พ่อเขาเป็นคนไทยเนาะเชื่อว่าคนไทยเนาะแต่ติดต่อฮาอาเนี่ยอาไปสีผ้าไปเปลี่ยนบัตรอยู่ผ้าไปเปลี่ยนบัตรอ่าประชาชสบัตรประชุดหมว่าเขาพินาพูนพินาพูนเนาะพ่อกับเสียแต่น้องหน่องแต่เอาแต่อาเอลยน้องทางพ่อเนี่ยติดต่อกันอยู่ว่าไงติดต่อกันอยู่นั่นมักซุกี้ก็บอกพวกเขาทำกันปะ เออน่ยกวบอกสุขีสุขีก็ดูคนไทยนะฮะสปีการก่ขาสิเออสิปีพี่น้องตั้งแต่พ่าประทนเข่า้านเขาเดอวอเดอร์ประานเขาเขาเกิดบ่เข่าแล้วเขาแล้วไ้นกีี่อ

<cười> <cười> má nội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  phun tuốt <laughs> và... ừ. thì nội phú sư sư thể sư san tị vào mệt อาพิชาอาพิชาเลยอัย uh, uh. uh, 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 ังกเอ็ให้อไหนกูตีละนาเห็นอทอาพิชซือขาวแ่ล้วือกอ่่อเยงก็้าอาพิชาเนาะอิชาเออวอืมไปอยู่ไทยสบายพี่นนองเพราะว่าเขาเป็นคนไทยถูกเครื่งไทยมาหล่วก็สบายไทยแ่ม่ไม่จะู้ช้าทักเขาคนดีมีพูชาเลยนพี่นาะพูดเช้ายเอ มีผู <Sí> ้าวแดดภูเขาสิลูกสาวของมันมินมินนะฮะมันได้ยากสมเสร็จเอเดิมสิ้นนไรแต่ขีปนอยู่น้ำผู้ไรได้เด้อดุเขาเด้อไปผีน้องเนี่ยิพ่าดอกบานผ่าดึกเช้าดอกบานไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวบ๊อบบี้ซสือเสือก็ไปว้านน้องผีน้องสีตูเซนนึง เสื่อสื่ออยไรต่อเนี่ยสื่อเอาไปให้อันนั้นเขาน้อพี่น้องเขาวบ่มีผู้เขาวบ่มีมีมีจะอยู่กับไพ่เจ้าคิงอยู่เฮ้่ผู้เดียวนี่ยคิงอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อผัวกับตายตั้งแต่ตายยอู่ผู้เดียวไปทั้ีนไหนมีแต่ยญิงไปที่ไหนมีแต่ยญิงก็โดดหลบเรดุกันดุกันดุ บ่ยู่ยน่ยงเอาพี่น้องลูกด้านบ่ยู่ยน่ยงเอาเออไะพี่น้องตั้งากที่แม่ภูเขาเพิ่นมาเล่นเนาะมาเล่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเพิ่นมาเด่นซื่อไหนพี่น้องตั้งี่ลูกชายเพิ่นไปเหตุงานอจะใช่หนองภูเขาเป็นงานจะใช่สี่ได้สองพันปีแหละพี่น้องสี่เขาปีที่สามเลยแหละตอนนี้ก็ร่มหนาวเนาะเพราะว่าสี่ไก่พึ่งพุนบ่ได้เกี่ยวเขาด้วย เดี๋ยวจอยพี่น้องเขาเมื่อวานเพื้นดื้อพราะว่าแหว่งคี่พี่ตาลเอาหายพี่น้องเพิ่นมาหอดบะเนี่ยพิ่นจังหัเมื่อวแบเพิ่นดื้อเนา้องพื้นมาพิ่นเอาไว้หน้ากระตาหอยยืดที่ยงพี่น้องบอบีกับถ่ายคลิปต่อจากแม่น้องผู้เขาเนาะสิเอาสิไปเอาพระผู้แหว่งพี่น้องค่ำแหละบอบีกี่โดจั๊กมากบอบีกี่โดจั๊กมากบอบีพาเนาะพี่น้องตอนนี้ถ่ายคลิปน้าอันนี้ไปหน้า หาหมูเครื่องนานะพี่น้องมอบบี้สิไปเอาเขาแหวงเพราะว่าจ่บานมอบบี้ฮะมันมืดเลยพี่น้องตัวจริงฮะมืดนะมอบบี้ไปคนเดียวบ่เห็นหนองรัดน้องไปเอาน้องรัดไปนะไอเ,เ,เ,เป็นเป็นเป็นหมดละเฮอยมันเสียพี่น้องคือปีกายมันเคยเสียอะไรพาไปแหวงทีเอฟซีซื้อให้ดีโคตรดีพี่น้องเลยแต่บ้านมันเสียเข้าป้าเลย พี่น้อมาเสี่ยงพี่น้องตอนนั้นไปรวงกันว่ามันเสี่ยงหรอพี่น้อตอนนั้นเสี่ยงไหมตอนนั้นพี่น้องมันยังเสียนะมาเอานี่ยโบกกาป้าไว้ดื้มดื้มกันไปเอาจำเป็นไปเอาแต่มันเสียพี่น้องหามุ่งเครื่องมือนะมันเป็นน้ำกองบอบีมันเลยยังแจกเ่ยไปดูดเบิ่งพี่น้องสาวโห่เพราะว่ามันกะพันมาหอดบันน้อยมันกะ ไปเอาของดื่มของดื่มพาแหวงอยู่นะหาพวกมันกระทำอะไรอย่างเงี้ครูจอยพนันไดน่อยใหม่มาแกงเนาะแกงแรกเดียวบ่อยิปแปลวาพาแหวงเนี่ยเอันนั้นเด้ยถ้ามันสิเห็นในเพี่น้องเขาเห็นเยอะเพราะว่าเ่อนย้อนเขาเสือกมันยังเสียนะมีคนเถิดเด้อแต่ถึงเมื่อเดือ มาหอนบานเลยพะวารถขาจะปีนกนเลรถขัจะเพื่อผิดนองเลยรถไทยรถปีนน่องวงาขึ้นนีรถปิดนะนี่รถไทยปิดไปหาปีหาปีหาสิเห็นบ่กไปดุนกันเลยพี่น้องพี่น้องโมปีนหอดหน้าเลยเหม่ยไปดิพี่น้องเลย หนูบ่าจเห็นนะะเอม่เต้ไม่ใช่ผีนะทุกคนอันนี้เสื้อดีไซนดีสนองสนปาางนี่เห็น โอ้โหเดี๋พี่น้องพี่ตาเพิ่นเอาหายไข่บําเมื่อพี่น้องอยากเสื้อกระเส้านะพาผู้แบงเนี่ยมันสิจำเป็นใส่เนาะพี่น้องพุนกะเมื่อในในเห็นเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาดิวออกมาหยาเพิ่นบบเห็นพุนตกพี่น้องขี่ฟ้าเต้นอยู่เมื่อบีหยาด พ้นตู้ห้ามกับพี้เนี่นยในกอกไห่มันแจะไหนแค่นี้แต่มีคนนอนนะนอนเทียงเถาพี่น้อะปีใหม่เมื่อกับพ,พ,กพ้นพ้เพนเช้าโต๊ะทันพี่นนองเลยพ้นเช้าต๊ะสองมือมันให้โอกาสเท้ากู่เขาที่ตัดไห้ตั้งแต่ซาสกอยยังอยู่ตั้งแต่พี่นุ่นพี่ตานย่งอยู่ครัพี่น้อะตั้งแต่จ้างข้าเจ้าตาถัดได้เขาแทนนะมันให้โอกาสเท่ากู่เขาสองหมือนะพี่นนาะแต่โอเคยอยู่ ก no okay. да. really. ็บ่ได้มีเขาเขาตัดได้เนอะพี่น้องกัถือว่าโอเคเดี๋ยวเฮาก็สิบ่ได้ห่วงเขามันยังอยู่ในกกในจังซี่ต่ยางมันผลมากเลยะพาโยงเขาพี่น้องเอ้ยบ๊อบดีเขาโตเมื่อก่อนเด้อพี่น้องสิดิวเมื่อเดี่ยวเสรจั่นจนหอบเถอะผลเท้าไหนเขาก็จะกระเนาะเนี่ยจงทรศัพท์บ่ดีคือสิบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยแสงใสแสงเงี้ยโค ก็จะกระนอนน้าเห็นบ่ไปเมื่อก่อนไม่มาแล้วแม่มาแล้วไอมามาหน่อยให้เร็วมาหน่อยให้มาหน่อยให้เอาเอาเอาอยางนอนนะบ่อจ๊ะหลือสบายดีปลาดุ่งก่อนสบายดีปลาดุ่งมาวึงสบายดีปลาดุ่ง

Bọn cà phê tư nữa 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 คือกีแท้ตอนมืดเมือไปแป๊บเดียวแทดึงตะดึงตะดึงตะเป็นอีสั่งอาการของคนจากเนอดีคือการเห็นเพื่อนเพื่อพี่อนกเนียสิอมกินข้าวแดอเอทาเนน่นงเนยม่กันหูเออก็แม่นัว่ออาเดือเมึงเสือมึง thì nó à. ăn quay khỏi nhang khao ớt khỏi sự sửa các bữa ăn chỉ tổ chén nừng nó, nó, nó... nó phải và sẽ phải hải phụ đại khao bố mẹ nó phải nào đau độ hải chỉ tổ tổ sa hạ phan bao cao chỉ tổ Hãy subscribe cho kênh ผู้จ่กยังพูดัดขีดเพราะว่าผู้จักบุท่านเป็นเียนกระจบสูงอยู่ไรน่ะอางซเนนัวี่ยแงก็คือเออเนี่ยเบื้งมามิตวิดีโอกับคูกูไ่่เบื้งดีามดุ่กัแเก็่อยู่บ้อเขมาเามโอ้มานก็ยู่เตลโอต่างหาโอเคกูกเป็นยังสี่แล้กูจ้ ก็ทายหูมันกตันมันกดนึูไปขึูกม่เอาไ้องสตรีูก็ายมากซ้อนนะหะนกกวกะนั่งมามาเอาเงไปแต่ว่าตัวหนึ่งเร่อเาคุอาได้ระงมูก่หดซือซ้อ้่มึงตัวไระูมเห็นตัอยากได้้วก็อยากได้เอาโดตามที่หุ่หนักหันตัวนะตัวตับหมูอยู่รุมห ว um ัเขาเหยนมองหามองหานะมองหายงสองปีก็จบกินขามินแน่บริ่ันอยย่างเนี่ยค่ต้งกินพวอยางต้องินไหมูันหมูวันปั๊ดคืออันนี้ปัดคือ เค่อยแต่ม <'t> ัก <mortality> สีเหลือันกดตัเดียวอสมัยวเห็แต่มันมันหมักกงให้มันเอามันบ่มักกับบ่เอาคือแต่นั่ตัวสีโตสสแสนหนึ่งเพราะสอยแล้วขายตัวไหนเออตัวตับหมูขนาดนั่นก็งามคือกันตัวนี้แพ้ดีเป็นดีบ่งามจังนะ มกลับไปซักเอาแล้วเสือเข้าเอามาขายเข้าไปซักเลาซักมามันก็อุอบหีดบนไหลบน่ะลูกหน้าบ่าพุมพี่น้องผดุกะซืนขันโมคื่อโมเอาเ้อแดดเราบ่มากคืออีกแบบนึงเนื่อเจ๋อเจ๋าคือแบบเล็กในเมืองในอีโมวานจน เดีในเมืองเขาใส่แต <Richt> <h ust is> well ่จังส um ีเวลาดอกกินดอกยังขันมากก็เอาบปมักไปกระเดีเยวปิดน้ำมาเบิองเดี๋ยวจอยคือคือคือสำรับป่ะคืออระเดียวแต่ไปพี่น้องบ๊อบบี้ก็จะจุ๊บลิปไปเพียงสานี่แหละกินข้าวกินน้ำเนี่ยเลยดุควายเช่าดุขืนนอนกันเพราะว่าดุข่อย